Jackson wang เข้าร่วมกิจกรรม CSR C2 Clear Water Clear Future คลิปนี้แวะมาดักดราม่า สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันนะคะทุกคน ทุกคนคิดว่าแอดจะมาทำคลิปวันเกิดก่อนใช่ไหมไม่ค่ะ วันนี้แอดจะมาทำคลิปดักดราม่าก่อนเพราะแอดคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเร่งด่วนกว่า แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาพูดถึงโครงการที่ Jackson wang เนี่ยเข้าร่วม เป็นโครงการดีๆนะคะ ที่ทางบริษัท C2 Water เนี่ยร่วมกับ Jackson wang นะคะ brand ambassador ของน้ำดื่ม C2 นะ ก็ในงานนี้นะคะก็เป็นงานการกุศลที่จัดขึ้นโดยมีการขายบัตร ซึ่งเริ่มขายบัตรตั้งแต่วันที่ 28 มีนาที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นวันเกิดของ Jackson wang โดยในโครงการนี้นะคะ Jackson wang เนี่ยก็อยากจะมีส่วนร่วม ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Charity with Jackson Wang นะ ทางบริษัทนะคะก็ได้เชิญชวนแฟนๆ เข้ามาร่วมในกิจกรรมการกุศลในครั้งนี้ด้วย โดยสนนราคาบัตรที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรม Charity นี้ก็คือ VIP Seat นะคะ ราคา 150,000 บาท Super VIP Seat ราคา 200,000 บาทนะคะ แล้วก็พร้อมได้เข้าร่วม After Party ด้วย เห็นราคาบัตรไหมคะ ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพราะว่างานนี้คืองานการกุศลนะคะ ที่จัดขึ้นเพื่อหารายได้ให้กับ 7 มูลนิธิที่เข้าร่วมนะ ที่แอดบอกว่าแวะมาดักดราม่าก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนบางกลุ่มที่ไม่เข้าใจคำว่า charity คืออะไรนะคะ charity คืองานการกุศลนะคะ งานการกุศลก็คือการหารายได้เข้าองค์กรนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ จะเป็นในรูปแบบของการรับบริจาคโดยตรง แต่ในช่วงหลังนะคะ มันก็จะมาในรูปแบบการตลาดที่หลากหลายมากขึ้น อย่างเช่น การขายบัตรคอนเสิร์ตการกุศล และในครั้งนี้ก็เป็นการขายที่นั่ง VIP นะคะ เพื่อที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมงาน Charity กับ Jackson wang นะ ซึ่งการจัดงานการกุศลมันก็อย่างที่เรารู้กันนะล่ะค่ะว่ามันจะมีส่วนช่วยในการลดหย่อนภาษี ซึ่งตามกฎหมายค่ะมันก็เป็นสิ่งที่แต่ละบริษัทสามารถทำได้นะคะ ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายหรือว่าเป็นการหลบเลี่ยงแต่อย่างใดนะแอดเห็นมาสักพักแล้วนะคะ ในฝั่งของ C2 Water เนี่ยค่อนข้างที่จะโดนโจมตีและโดนกล่าวหาค่อนข้างรุนแรง ในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์กับตัวศิลปิน ซึ่งทางฝั่งคุณส้มโอนะคะหนึ่งในผู้บริหารของน้ำดื่ม C2 Water ที่มีกรณีที่ลงหนังในวันนั้นเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดทุกประเด็นนะคะ ว่าเขาไปกับสามี และในส่วนของรูปภาพและวิดีโอที่เราได้เห็นในสตอรี่นั้นนะคะ Jackson wang เนี่ยก็เป็นคนขอให้ทุกคนนั้นเผยแพร่ออกไปเองนะ และในส่วนของรูปภาพบางส่วนนะคะที่นำมาโปรโมทสินค้านั้นก็น่าจะอยู่ในดีลของธุรกิจด้วย เพราะว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วถ้าใครมี LINE แอดของทาง C2 Water เราก็จะเห็นว่ามีการขายในตรงจุดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วการที่ไปลงหนังกันในวันนั้นนะคะ มันก็คงไม่ใช่อยู่ดีๆนึกอยากจะไปก็ไปหรอกทุกคน ด้วยความที่มันเป็นธุรกิจอะค่ะ มารยาททางธุรกิจนั้นคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่มันเผยแพร่ออกมา มันล้วนแล้วแต่มีการพูดคุยกันแล้วทั้งนั้นทุกคน แล้ววันนั้นเขาก็ไปในฐานะเพื่อนที่ไปร่วมฉลองวันเกิดของกอฟพิชยานะคะ ชัดเจนนะ อย่าคิดว่าไม่รู้ว่าเจตนาแอบแฝงที่ผ่านมาจนถึงเรื่องเขาแสวงหาผลประโยชน์จาก Jackson wang เนี่ยมันมาจากความไม่พอใจของคุณในตรงไหน จัดการตัวเองนะคะ เขาเป็นนักธุรกิจนะคะ เขาไม่จำเป็นต้องมาใส่ใจในเรื่องยิบย่อยแบบนี้เลยก็ได้ ที่จะต้องมาอธิบายที่จะต้องมาแบบพูดหรือแคร์ความรู้สึกของคนที่จะมองเขาว่ายังไง จริงๆเขาฟ้องเลยก็ได้นะ วันนี้เขาส่งสัญญาณแล้วนะคะว่าเขาไม่โอเคกับพฤติกรรมของแฟนคลับ เขาไม่โอเคกับสิ่งที่พวกคุณทำกับสิ่งที่พวกคุณกล่าวหาเขา วันนี้เขาออกมาพูดเขาออกมาเตือนคุณ เพราะว่าเขายังเห็นแก่ Jackson wang นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหมดความอดทนขึ้นมา คุณจะหาว่าเขารังแกคุณไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเตือนคุณแล้ว อย่าให้มันมากเกินไปทุกคน ความหวงศิลปิน ความคิดแทนศิลปินเนี่ยไม่ต้องไปคิดแทนเขา Jackson wang เนี่ยเขามีคนดีๆ และคนเก่งที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยเยอะมาก แล้วอีกอย่างนะคะ มาจนถึงวันนี้ที่เขาพากันทำงานการกุศลร่วมกันแล้วอ่ะ มันหมายความว่าเขามีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และสิ่งที่อาจอยากจะให้ทุกคนระลึกไว้เสมอนะคะ ว่านอกจาก Jackson wang จะเป็นศิลปินแล้วอ่ะเขาก็ยังเป็นนักธุรกิจด้วย จากที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็น TEAMWANG design นะคะ มันก็คือการค้าเชิงพาณิชย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำ TEAM WANG เรคคอร์ด ถึงแม้ว่า Jackson wang เนี่ยจะไม่ได้เข้าไปยุ่งในเรื่องของหลังบ้าน ถึงเขาจะอยู่ใน position ของศิลปิน แต่เขาก็เป็นนักธุรกิจ เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากได้อะไร เขาอยากให้ธุรกิจเขาไปในรูปแบบไหน นี่คือความคิดของคนเป็นผู้บริหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยคนระดับผู้บริหารนะคะ เขาสมาคมกันเป็นเรื่องปกติ มันเป็น business circle นะคะ ที่คนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่เคยได้สัมผัสหรือว่าได้เข้าใจในตรงจุดนั้นนะคะ อะไรที่คุณไม่รู้อะไรที่คุณไม่เข้าใจบางทีอะพยายามทำความเข้าใจมันบ้างก็ได้ ถึงอาจจะรัก Jackson wang ถึงอาจจะมอง Jackson wang ใน position ที่เขาเป็นศิลปิน แต่เราก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเขาก็เป็นนักธุรกิจ การที่พูดแบบนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ศิลปินเสียหาย เพราะว่าเขาอยู่ในจุดนั้นจริงๆ คือคนอาจจะมองว่าแบบอยากเอาเรื่องแบบนี้มาทำให้ Jackson wang เสื่อมเสีย มองในความเป็นจริงค่ะ อาจจะพูดอีกครั้งนะคะ ถึงเขาจะเป็นศิลปิน แต่เขาก็คือนักธุรกิจ เพราะฉะนั้นยอมรับความจริงในข้อนี้ด้วย ส่วนในเรื่องงานการกุศลในครั้งนี้นะคะ ก็อยากให้คิดว่าเขาชวนกันไปทำเรื่องดีๆนะคะ มันไม่มีใครแสวงหาผลประโยชน์จากใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะงานนี้หรืองานไหน Jackson wang ก็ไม่มีวันที่จะเสียเปรียบคนอื่นอย่างแน่นอน วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันแต่เพียงเท่านี้ อาจจะไม่น่าฟังนิดนึงสำหรับคนที่ฟังแล้วมันแบบคันหูนะ แต่แอดก็อยากจะพูดให้เข้าใจกันด้วย วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ